สวัสดีครับ ผมนายธันวาอมเครือเลขที่1
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ เพ็งเจริญเลขที่3ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ มั่นภาษาเลขที่4ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฏิพัฒน์ ศักกุเลขที่5ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภวิทย์ พุ่มหอเลขที่8ครับ
ครับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมดีชีวีมีสุขครับ
กฎบัตรออตตาวาเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ
1สร้างนโยบายสาธารณะเพื่อเอื้อต่อสุขภาพ การสร้างเสริมสุขภาพที่มีความหมายกว้างกว่าเพียงการดูแลสุขภาพ แต่เป็นการทำให้สุขภาพเป็นวาระของผู้กำหนดนโยบายในทุกภาคส่วนและทุกระดับเพื่อให้ผู้กำหนดนโยบายเหล่านี้ตระหนักถึงผลกระทบสุขภาพที่เกิดจากการตัดสินใจทุกเรื่อง
2การสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ การสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพนี้มีความหมายสองนัยคือ นัยแรกหมายถึง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในระดับชุมชน ระดับประเทศ และระดับโลก ส่วนอีกนัยหนึ่งคือ การจัดสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของการดำเนินชีวิต การงาน และการใช้เวลาว่าง
3การเพิ่มความสามารถของชมรม หัวใจสำคัญของกระบวนการเพิ่มความสามารถของชุมชน คือการสร้างพลังอำนาจให้กับชุมชน ให้ชุมชนสามารถควบคุมการปฏิบัติงานและเป้าหมายของชุมชนเองได้ ซึ่งชุมชนต้องได้รับข้อมูลข่าวสาร โอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพ และการสนับสนุนทางด้านการเงินอย่างเพียงพอและต่อเนื่อง
4การพัฒนาทักษะส่วนบุคคล การสร้างเสริมสุขภาพสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาทางด้านตัวบุคคลและสังคม ด้วยการให้ข้อมูลเสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพ และพัฒนาทักษะชีวิต ทำให้ประชาชนสามารถควบคุมสุขภาพของตนเองและสิ่งแวดล้อม และสามารถตัดสินใจเลือกทางเลือกที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพ
5การปรับระบบบริการสาธารณสุขระบบการบริการสาธารณสุขควรจัดให้มีกิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพให้มากขึ้น มีการสื่อสารกับหน่วยงานภายนอกให้กว้างขวางยิ่งขึ้น หน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคม ด้านการเมืองและเศรษฐกิจ
ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผลกระทบ และความเสี่ยงต่อสุขภาพของคนไทย
การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของประชากรในเขตเมืองเป็นเหตุให้หน่วยงานระดับท้องถิ่นไม่สามารถเอาใจใส่ดูแลและให้การบริการขั้นพื้นฐานอย่างเพียงพอ เช่น ที่อยู่อาศัยและการสุขาภิบาลพื้นที่การเกษตรก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการในการบริโภคอาหารและวัตถุดิบต่าง ขณะเดียวกัน แหล่งน้ำตามธรรมชาติก็ไม่สามารถรับรองของเสียจากมนุษย์โลกและโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยน้ำทิ้งลงไปจึงเป็นผลทำให้ประชาชนมีการเจ็บป่วยมากขึ้นทั้งในเขตเมืองและชนบท
อันตรายและความเสี่ยงสุขภาพของคนไทย พบโรคติดเชื้อที่มีจำนวนมากที่สุด 10 อันดับแรก ได้แก่ โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน โรคอาหารเป็นพิษ โรคบิด โรคตาแดงจากเชื้อไวรัสไข้หวัด โรคไข้สุกใส ไข้ไม่ทราบสาเหตุ โรคไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย โรคปอดบวม และคางทูม จะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ และโรคติดเชื้อระบบทางเดินอาหาร ที่มีสาเหตุมาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม อาหารและน้ำอุปโภคบริโภคยังไม่สะอาดเพียงพอ มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคและสารเคมี
หน้าที่ความรับผิดชอบของบุคคลในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน
ปัญหาสังคมสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของผู้คนในสังคมนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ทั้งหลายเกิดจากการบริโภคและทิ้งของเสียของมนุษย์ ทั้งอากาศเสีย รถยนต์ปล่อยแก๊สพิษ น้ำเสียขยะเน่าเหม็น เพราะการทิ้งของเสียโดยไม่จำกัดแหล่งกำเนิดการแก้ไขจึงต้องเริ่มที่ชุมชนและครัวเรือน หันมาแก้ไขปัญหาโดยการทำความสะอาด ปัดกวาดจัดการของเสียในบ้านในชุมชนของเราให้สะอาด
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ปัจจุบันความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรต้องเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว เกิดมลพิษเกือบทุกด้าน ผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงคือชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงพื้นที่เกิดมลพิษนั้นๆ นอกจากนั้นยังก่อให้เกิดแย่งชิงเพื่อให้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เหลืออยู่สร้างปัญหาความขัดแย้งขึ้นในสังคม และปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้หากทุกคนในชุมชนร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาของท้องถิ่นอย่างจริงจัง
วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชน
หน้าที่และความรับผิดชอบของบุคคลในการป้องกันและการแก้ปัญหาขยะในชุมชน หาได้โดย 1. ลดการนำขยะเข้าบ้าน ควรซื้อเพราะความจำเป็นจริงๆ 2. มีถังขยะประจำบ้าน ถังขยะควรเป็นภาชนะที่แข็งแรง มีฝาปิดมิดชิด สามารถป้องกันแมลงและสัตว์ 3. ทิ้งขยะให้ถูกที่ ตามที่จุดกำหนดไว้สำหรับการทิ้งขยะเท่านั้น 4. แยกขยะครัวเรือนหรือแยกทิ้งขยะ ณ แหล่งกำเนิด เน้นการใช้ประโยชน์จากขยะเมื่อทุกบ้านหรือสถานที่ต่างๆ
5 ลดการผลิตมูลฝอยในแต่ละวันได้แก่ ลดการทิ้งบรรจุภัณฑ์โดยการใช้สินค้าชนิดเดิมแทน เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม สบู่เหลว และถ่านไฟฉายชนิดบรรจุใหม่ 2. เลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพหรือมีห่อบรรจุภัณฑ์ด้วยอายุการใช้งานยาวนานและตัวสินค้าไม่เป็นมลพิษ 3. ลดการใช้วัสดุจัดการยากเช่น โฟมบรรจุอาหารและถุงพลาสติก 6. การจัดการของเสียอันตรายในบ้านเรือน เช่น หลอดฟลูออเรสเซนต์ น้ำยาทำความสะอาดกระป๋อง ยาฆ่าแมลง น้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ สีทินเนอร์
7 จัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครหรือชมรม กิจกรรม โครงการขยะมูลฝอยกลับมาใช้ใหม่ เช่น 7.1 โครงการขยะรีไซเคิลแลกสิ่งของ เช่น ไข่ต้นไม้ 2 โครงการทำปุ๋ย EM ปุ๋ยหมักขยะหอม 3 โครงการตลาดนัดขยะรีไซเคิล 4 โครงการธนาคารขยะ 5 โครงการร้านค้าสินค้ามือสอง
การป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำ
แหล่งน้ำเสียที่เกิดจากชุมชนได้แก่ 1. การทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง 2. หรือแม้กระทั่งแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้บริเวณที่ขอโทษครับ 1. การทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง หรือแม้กระทั่งแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้บริเวณที่ทิ้งขยะจำนวนมาก สามารถปลิวไปตามลมแล้วตกลงมาในแม่น้ำลำคลองได้ หากมีขยะในแหล่งน้ำปริมาณสูงมากจะทำให้เกิดการหมักหมมและก่อให้เกิดสารพิษในแหล่งน้ำได้ ควรป้องกันและแก้ไขโดยการทิ้งขยะในที่รองรับ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง 2. การปล่อยน้ำเสียจากอาคารบ้านเรือน ทั้งจากการซักผ้าที่มีการปริมาณฟอสเฟตที่เป็นธาตุที่อยู่ในผงซักฟอกทั่วไปทำให้พืชเจริญเติบโตปกคลุมแหล่งน้ำเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ออกซิเจนในอากาศไม่สามารถละลายน้ำได้ ทำให้น้ำเน่าเสียและสัตว์น้ำก็ลดลง
ควรจะแก้ไขและป้องกันดังนี้ การบำบัดน้ำเสียเพื่อลดความสกปรกก่อนระบายน้ำออกสู่สิ่งแวดล้อม เช่น การเพิ่มออกซิเจนโดยการเติมอากาศเพื่อให้แบคทีเรียย่อยสลายของเสียในน้ำเสีย การกักเก็บของเสียไว้ระยะหนึ่งก่อนปล่อยออกจากแหล่งผลิต โดยให้ของเสียสลายตัวเองตามธรรมชาติในช่วงเวลาที่กักเก็บไว้ จะต้องใช้เวลานานเพื่อให้จุลินทรีย์ในน้ำเสียย่อยสลายสิ่งสกปรกให้เหลือน้อยก่อนระบายออกสู่สิ่งแวดล้อม บ่อดักไขมัน โดยนำน้ำที่ใช้แล้วจากครัวเรือนไหลผ่านตะแกรงดักเศษอาหารต่างๆ ออกก่อนแสงผ่านเข้าไปในบ่อดักไขมัน ซึ่งเมื่อทิ้งไว้ในระยะหนึ่งไขมันจะลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำ แล้วจึงตักออกไปกำจัดโดยทิ้งที่รถเก็บขยะหรือนำไปฝังดินหรือนำไปทำปุ๋ย
วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ
เราควรป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศดังนี้ 1. ลดปริมาณควันขาวจากรถจักรยานยนต์ โดยการปรับปรุงคุณภาพของเครื่องยนต์ โดยไม่ปรับแต่งวาล์วจ่ายหัวน้ำมันหล่อลื่นให้มากขึ้นกว่าเดิมจากที่บริษัทกำหนดไว้ 2. ใช้น้ำมันหล่อลื่นชนิดลดควันขาวที่มาตรฐาน สมอ. สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม 3. ไม่เติมน้ำมันหล่อลื่นในถังน้ำมันเชื้อเพลิง 4. หมั่นตรวจสอบบำรุงเครื่องยนต์แนะนำของผู้ผลิตเสมอแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง ฝุ่นละอองที่มีขนาดใหญ่ก่อให้เกิดปัญหามลพิษ
2. การแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองที่มีขนาดใหญ่ก่อให้เกิดมลพิษหรือเหตุเดือดร้อนรำคาญ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 10 ไมครอนจะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจก่อให้เกิดการระคายเคืองและทำลายเนื้อเยื่อของอวัยวะนั้น 3. การแก้ไขปัญหามลพิษหมอกควัน ปัญหาหมอกควันในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยมีเป็นปัญหาสำคัญเนื่องจากส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และสุขภาพของประชาชน วิธีการแก้ไขปัญหาจะต้องไม่เผาเศษเหลือจากการเกษตรในพื้นที่เกษตรและการเผาขยะมูลฝอย เศษใบไม้กิ่งไม้ในพื้นที่ชุมชน 4. การอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยการช่วยกันรักษาสภาพธรรมชาติให้คงความสมบูรณ์ไว้มากที่สุด ตัดไม้ทำลายป่า ปลูกไม้ ดอกไม้ และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พวกผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับ